เรื่องที่ฉันรู้แผนการของพี่ใหญ่วันนี้ คุณ กับแก ห้ามบอกให้ป้าใหญ่รู้เด็ดขาด แกต้องเก็บเป็นความลับเข้าใจไหม
คุณคิดจะทำอะไรเหรอ
พี่ใหญ่วางเบ็ดล่อให้ตาป๊อตทำตามข้อเสนอ เพื่อตัวเองจะได้ทำตามพินัยกรรมได้สำเร็จ ฉันไม่ยอมหรอกนะ นี่ตาป๊อต ต่อไปนี้นะ แกต้องคอยสืบเรื่องบ้านป้าใหญ่ และมารายงานฉันทุกอย่าง ทุกแผนการที่ป้าใหญ่คิดจะทำเข้าใจไหม
ให้ลูกเขาไปหลอกคุณใหญ่แบบนั้นน่ะ บาปนะคุณ ลูกตายไปตกนรกนะ
นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก คนสมัยนี้เขาไม่กลัวกันหรอก ตาป๊อต แกอย่าทำให้แม่ผิดหวังเด็ดขาด